Rambo โม่ตวนเป๋หนึ่งอุบลศิษย์เลิศชัย อะไรเกิดขึ้น เวทีแทบสะเทือน อย่ากระพริบตา
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเราไปที่เวทีมวยลุมพินีเมื่อ 1 มีนาคมปีพุทธศักราช 2534 เราย้อนอดีตกันนิดนึงนะฮะเมื่อ 2 ปีที่ผ่านพ้นมาเกือบ 3 ปีแล้วล่ะครับเรามาดูสิครับว่าอะไรเกิดขึ้นที่ลุมพินีในขณะนั้นครับ 2,800,000 บาทในขณะที่ Rambo ลัดหนองขีหรือ ไพบูลย์ลัดหนองขี นะครับคู่นี้นะครับฝ่ายแดงนะครับเราไปย้อนอดีตแล้วดูความเป็นมาเป็นไปของทางสมรสงครามสวัสดิ์หรือต่วนเป๋หนึ่งอุบลศิษย์เลิศชัยขณะนั้นน้ำหนักเพียงนิดเดียวเองฮะ114 ปอนด์แล้วขณะนั้นก็ยังเล็กอยู่น้ำหนักไม่เต็มเวทนะฮะผมปล่อยขึ้นมาชกกับ Rambo เพื่อที่จะอนุรักษ์ Rambo ไว้แล้วครับนี่กราบเรียนกันตามความเป็นจริงส่วนทางผู้ที่ฝีไม้ลายมือฉกาจกันอย่างหนึ่งอุบลหรือต่วนเป๋ศิษย์เลิศชัยนั้นเป็นอัจฉริยะของมวยในปัจจุบันก็เป็นยอดมวยเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอยู่เหมือนกันอยู่ในกลุ่มของเบอร์หนึ่งนะฮะครับขาจะเดี้ยงไปข้างหนึ่งนะฮะพิพจน์วงเมืองจันทร์จากอุบลราชธานีนะครับเป็นหัวหน้าคณะส่วน Rambo ขณะนี้ไปเป็นนักร้องแล้วครับก็ได้ข่าวว่าร้องได้วันละ100 บาทนะฮะก็เป็นวิชาชีพอีกวิชาหนึ่งเหมือนกันนะฮะขณะนั้น Rambo ถ้าขึ้นรายการเมื่อไหร่เป็นที่ทราบผมเลยย้อนอดีตว่าความยิ่งใหญ่ของนักมวยที่อดีตจนถึงปัจจุบันผมกล้าพูดได้เลยว่ายังไม่มีนักมวยคนใดนะฮะที่จะมีสไตล์การชกคล้ายคลึงอย่างนี้ตั้งแต่วินาทีแรกนะจนถึงวินาทีสุดท้ายนี่คือสไตล์การชกแล้วดูการแข็งแรงดูปอดของ Rambo เป็นนักลงทุนแหละครับผมคิดว่าไอการลงทุนแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ จะทำให้นักมวยนะฮะใช้อายุราชการน้อยลงไปนะครับ ธรรมชาตินะฮะไอ้มวยที่ต้องใช้กำลังก็ตามทีหรืออะไรก็ตามทีเนี่ยมันหนักหนาสาหัสสากันสำหรับท่านประธานพูลสวัสดิ์มูลศาสตร์สาธรหรือปราบธรณีเมืองสุรินทร์บอกว่าสมัยก่อนผมลงนวมเนี่ยผมใช้กระสอบนะฮะแล้วเอาหัวรับนะฮะก็เลยได้รับการกระทบกระเทือนเช่นเดียว Rambo เนี่ยลงนวมมากฮะสำหรับครูอาคมสวามิภักดิ์ลงนวมวันเว้นวันเลยนะครับ ครับนักมวยทั้งคู่นี่ชกกันในวันนั้นที่ผมนำมาเปรียบเทียบก็คือการชกที่ดุเดือดและเผ็ดมันแล้วก็การชกไม่ใช่เป็นมวยที่ไปปั้มตีเข่าหรือจะอะไรนะครับเป็นการออกอาวุธที่เน้นๆของ Rambo นี่ดูการทัดดูการโต้นะฮะผมคิดว่าหนักหน่วงนะฮะหมัดซ้ายขวาขยันต่อยเนี่ยแล้วแข็งฮะเหนียวแน่นนะฮะของครูอาคมนี่มีหลายหลายตัวเลยนักมวยอย่างนี้นะครับสมัยก่อนมีศรัทธารสพเนี่ยหนักหน่วงนี่มีเข่าด้วยนะพอเข่าปุ๊บพอสอดปุ๊บเนี่ยวิธีดูเดือดคือผลักออกนะผลักออกแล้วเตะขวานะแล้วเดินเข้าไปของ Rambo นี่วิธีการชกของมวยที่ของผมเองก็จะหายากเต็มทนนะฮะที่จะผลิตแล้วคล้ายคลึงได้มวยอย่างนี้ขึ้นมา เป็นคะแนนศรัทธาของประชาชนคนนิยมดูมวยนะฮะสำหรับ Rambo นี่เป็นนักมวยที่ทำลายสถิติ สูงสุดของวงการหมัดมวยเป็นนักมวยที่นะฮะที่มีการก่อสร้างสนามมวยเวทีลุมพินีขึ้นมาจากไม้เป็นปูนนะครับดูความเป็นอัจฉริยะฮะท่านผู้ชมที่เคารพหนึ่งอุบลศิษย์เลิศชัยขณะนั้นน้ำหนักเสียเปรียบ Rambo ถึง3 ปอนด์แต่ดู IQ ของทางหนึ่งอุบลและดูการเดินของ Rambo ซึ่งขณะนั้นยังไม่ทรุดโทรมนะครับว่าที่จริงแกยังไม่ถึงกับทรุดโทรมฮะตอนหลังนี่ปะทะหนักๆเข้าไปนะดูดูนาทีทองดูสิฮะนะฮะเป็นเด็กฉลาดนะครับ Rambo นี่ข้างล่างเวทีแล้วเป็นเด็กฉลาดแต่การชกนะครับของตัว Rambo เองนะขึ้นไปแล้วนะครับก็คงจะต้องมีสไตล์การชกแบบสไตล์เจริญเมืองดูหนึ่งอุบลก็พยายามเหลือเกินนะใช้ความฉลาดหลบหลีกออกซ้ายออกขวานะแต่ไม่ได้หายใจนะฮะเพราะดู Rambo ชกไม่มีหยุดนะครับว่าหยุดได้ไงโต้ทุกทีเตะมาขาคืนโต้ไม่ให้หายใจอ้าวปอดใหญ่ใครก็ชนะไปเอาทีเบรกเบรกเดินติดอีกเอาบวกคนละทีตัวเล็กก็เสียเปรียบเอาฮุกซ้ายเตะขวา อ้าวหนึ่งอุบลคืนได้ไหมเพราะ Rambo นี่จะเป็นมวยที่เรียนมวยนะฮะหมัดมาหมัดไปเตะมาเตะไปแล้วทำได้ทุกทีแล้วปอดแกใหญ่ด้วยแล้วหนักหน่วงแล้วเหนียวแน่นนะฮะเหนียวนะฮะ ดูไม่หยุดนะฮะเอาอย่างนี้หายใจทันไหมนะครับแล้วปะทะกับมวยที่เก่งกว่าไม่เป็นไรแต่ตัวเล็กกว่าเนี่ยทำให้ Rambo ถึงเบียดได้ตลอดนะยาวเข้าไปนะดูกองเชียร์ฝ่ายแดงนะดูนะฮะประชาชนทั้งสนามตะลึงฮะการชกของ Rambo นี่ผมถึงย้อนอดีตว่าในปัจจุบันเนี่ยที่จะหามวยลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะไม่ใช่ง่ายนักนะครับโอ้โหคงจะหาลำบากพอสมควรทีเดียวแล้วมวยที่จะชกสไตล์อย่างนี้นะฮะ ค่าตัวผิดกับนักมวยที่ชกสไตล์จังหวะฝีมือนะฮะครับฉะนั้น Rambo เองก็ตามทีอายุการใช้งานเนี่ยถึงจะรวดเร็วเกินไปวัยเพียง 25 แล้วก็แขวนนวมไปเนี่ยที่จริงเขาแขวนนวมตั้งอายุ 23 นะครับครับที่จริงแขวนนวมเพราะว่าอยากจะไปเป็นนักร้องมากกว่าที่จริงการบอบช้ำหรืออะไรก็ตามทีไม่ถึงกับขั้นที่จะต้องแขวนนวมนะฮะแต่การเบื่อกินสาบนวมนี่เองนะฮะนักมวยก็มีการธรรมดานะฮะ ครับดูหนึ่งอุบลฮะท่านผู้ชมฮะขณะนั้นน้ำหนักเพียง112เท่านั้นเองนะฮะหมดยกที่3นะครับ ดูภาพช้าๆของนักมวยแต่ละคู่ที่ออกไปดูความเป็นอัจฉริยะตั้งแต่สมัยนู้นแล้วหนึ่งอุบลนี่ปีพุทธศักราช 2534 นะฮะดูความสามารถปีนี้36แล้วนี่นะฮะตัวเล็กกว่าดูความพยายามใจก็เพชรนะฮะโดน Rambo เยอะนะฮะวันนั้นนะดู Rambo ดูสายตานะเป็นนี่ตัดล่างฮุกบนมีหมดนะฮะยิงเข้าไปรับก่อนโต้นะฮะได้หมดนะ ขนาด IQ ขนาดเนี่ยคุณเสวัตเนี่ยเสวัต <laughs> นะฮะเข้าไปสอนเลยนะครับ ดูกรรมการพันโทพินิจวงศิลป์วิเศษนะฮะในขณะนั้นยังมีหน้าที่ให้คะแนนอยู่นะครับพอถึงยกที่ 4 ท่านดูยก 1 เป็นยังไงเราดูยกที่ 4 เป็นไงขณะนี้เราดูมวยกันถึง 4 คู่กทบ5มวยไทยสถานโลกตรงนี้นะครับ ฮะผมมีของดีมาฝากนะฮะไม่อยากจะให้หลุดลืมไปแล้วก็นักมวยจำนวนมากที่ดูรายการนี้และหัวหน้าคณะนักมวยที่ดูรายการนี้และผมต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมที่เคารพที่นำเทปเก่าตั้งแต่2 ปีมาออกนี่เพราะอะไรเหตุผลของผมมีฮะเพราะเทปม้วนนี้จะต้องไปยังต่างประเทศไม่ว่าสหรัฐอเมริกาก็ตามทีและประเทศญี่ปุ่นซึ่งผมมีลิขสิทธิ์ กับเขาอยู่ที่จำเป็นจะต้องส่งไปฉะนั้นการเผยแพร่มวยนะฮะทั้งภายในแล้วต้อง คิดว่ามวยไทยมรดกไทยทำอย่างไรถึงจะเป็นมรดกโลกด้วยนี่ดูการชกของนักมวยนี่นะนั่นคือเหตุผลของผมที่จะต้องนำมวยอย่างนี้มาออกอากาศนะครับกราบเรียนนะครับอย่างนี้แล้วดูติดไม่ <laughs> ดูตวนเป๋ทำไงฮะหลังพิงเชือกแล้ว Rambo ก็ไม่ยอมหลอกให้ออกอาวุธมาก่อนแล้วก็ยิงอ้าวในเป็นไงฮะมวยบุกในก็มีเอาไม่ให้หยุดเนี่ยหยุดไม่ได้ให้หยุดนิดเดียวช็อตเลยความยิ่งใหญ่ของ Rambo เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นนักมวยที่วินาทีแรกนะจะวิ่งออกจากมุมไปเลยนะฮะตราบเท่าที่ผมดูมวยมา 25 ปีผมยังไม่เคยพบมวยคนใดเหมือนอย่างนี้เลยที่ผมขอกราบเรียนนี่เฉพาะส่วนตัวนะฮะความเห็นส่วนตัวนี่ดูการออกอาวุธทั้งซ้ายก็ดีขวาก็ดีนะฮะดูกะนี่เนี่ยเอารับก่อนรับแล้วโต้ไม่ใช่เป็นมวยที่ไม่ฉลาดนะเป็นมวยฉลาดด้วยนะดูภาพช้าๆเนี่ยรับแล้วคืนนะได้เกือบทุกทีอันนี้แป๊กไป ฝาเต็มเอาก่อนมั่งนะรับก่อนนะเอาก่อนก็มีเอาหลังก็มีนี่แทงเข้าไปแหม เนี่ยดู แหมความเป็นอัจฉริยะของตวนเป๋วันนี้ <laughs> เสียเปรียบรูปร่างหน่อยนะฮะวันนั้นอาจารย์พจน์ก็มาบ่นกับผมเหมือนกันคุณทรงชัยทำไมถึงผมเสียเปรียบรูปร่างบอกว่าไม่เป็นไรนะพี่เพราะว่าทาง Rambo นี่นะฮะเขาเป็นนักลงทุนอยู่แล้วแล้วก็เป็นมวยที่เดินบุกตะลุยเป็นฝันใจที่จะขึ้นมาอย่างนี้ต้องต้านให้อยู่ถ้าต้านอยู่แล้วก็คงไม่มีปัญหานะครับดูยกที่ 5 ดูสิ ไม่ทราบว่ากินโสม ขนาดใดนะฮะน้ำกระจายเอาไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆนะผมสำหรับนักมวยตัวนี้นะครับคือ Rambo รัดหนองขีผมยังมีเทปเก่าๆที่สื่อมวลชนยอมรับกันในรอบ 15 ปีไม่มีใครยิ่งใหญ่เท่า Rambo เมื่อคราวชกกับทางไอ้เลือดเหล็กไพโรจน์น้อยสอสยามชัยแล้วแต่ละไฟของ Rambo นี่ในยกสุดท้ายแล้วท่านดูนี่ฮะเขานำมา4 ยกโดนศอกกลับแล้วดูสิฮะยกนี้จะถอยไหม นี่ครับนักมวยต่อยที่ถูกตำราเลยนะฮะไม่มีการพนันไม่มีการเล่นนะฮะสำหรับหัวหน้าคณะยก4 ยกเขาชนะยก 5เขาก็เดินอีกนะครับฉะนั้นนักมวยที่ต่อยกับ Rambo นี่ลำบากใจนะฮะว่าผมแพ้คุณอยู่แล้วทำไมยก 5คุณทำไมไม่ถอยนะฮะก็ยังเดินอยู่นะฮะก็คงจะหมดยกไปฮะเพราะเรามีสิ่งดีๆที่จะฝากท่านไม่มีปัญหา Rambo
สนับ